ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
เอาเรื่องผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาฝึกเป็นตำรวจกันหนึ่งวันนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าตำรวจใหม่คนนี้จะมีหน้าที่อะไรกันบ้างนะครับผมนะฮะจะประสบพบเจอปัญหาอะไรนั้นไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผมนะฮะโอเคฮะตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์นะครับผมนะฮะขับรถนั่นเองนะครับผมนะฮะก็รู้สึกว่าจะ
Wstawku wariszu,
เฮ้ยใครวะ
me dobudu latku adru.
อ๋อร้อยตำรวจโชริคินนะครับผมนะฮะอ๋อเป็นผู้การเราเนี่ยเฮ้ยมีกวางโอ้มีกวางตัดหน้ารถด้วยเออนะครับผมนะรถเก่าแก่ไปไหนวะเนี่ยโอเคฉันจะส่งนายแค่นี้ขอ
Październik adali. Nu, poslał raporta ać warisz komisar.
ให้นายโชคดี โอเคฮะเดี๋ยวผมขอทำการตรวจสอบรถผู้การเลยแล้วกันรถผู้การไม่มีอะไรเลยนะครับเดี๋ยวนะเพลงเพลง
Opowdzia.
เออจะอ๋อมีการเปิดปิดเพลงได้ด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็อันนี้คืออะไรประตูใช่ไหมอ๋อเปิดประตูได้นะครับน้องๆแล้วก็ผู้การครับเออ ผมผมผู้การ ผมผมจะลงทางนี้ผู้ผู้ ผู้การบอกหน้าเขาแล้วผู้การผมจะลงทางนี้ฮัลโหลเอ้ยเขาเขาไม่ให้ลงว่ะเฮ้ย อ่าผู้การกวนตีนซะแล้วนะครับผมนะน้องๆเออขอลงหน่อยนะอืมโอเคก็ได้ตามนั้นนะครับผมนะขอให้ผู้การนั้นเอ่อขับรถอย่างปลอดภัยนะครับผมนะฮะโชคดีแล้วกันนะครับเราต้องเข้าไปในฐานที่มั่นนะครับผมนะฮะสวัสดีครับลุง เออ
Atajcie wariszu komandiru!
เฮ้ยไม่รู้จักการชวนคุยด้วยทางนั้นโอ้โหพลตำรวจนะครับผมนะฮะเป็นช่างซ่อมอ๋อสูบบุหรี่ตรงนี้ได้ด้วยควันออกปากทั้งปีเลยนะลุงกระโดดปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเข้าเข้าดิเออนะครับ
Tak, Wariszu, my was czekali.
เฮ้ย เชี่ยกูตกใจกูตกใจหมดเลยอ๋อการฝึก
Atajcie od akaristangonna jak kontrol gondra ać karikatka.
อ๋อ โอ้โห ภาษารัสเซียนะฮะนี่คือเราอยู่ที่อะไรเนี่ยเราอยู่ที่ตะเข็บชายแดนหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมก็อันดับแรกเขาบอกว่าให้เรามาตรงนี้นะครับมาที่เอ่ออ๋อมาเอาไฟฉายนะครับโอเค
A wiewier odkryć to wasz aktów et listo ać polityka rutniszko.
แล้วก็เออ มี มีพัดลม อ๋อประหยัด ไฟไงเออช่วงนี้ค่าไฟขึ้นไง
Eto banion aż informacji ili.
ต้องประหยัดไฟเออเออประหยัดประหยัดไฟดีกว่านะครับ
Posukati daniezy, data walitio szajadzicielstwa, arodnia et maszynu razaje.
อันนี้ทำอะไรอ๋อ อันนี้ไม่ได้นะฮะเฮ้ยมึงเงียบๆดีผู้การเออพูดอยู่ได้โอเคเดี๋ยวเราทำการนะครับผมนะฮะรายงานตัวก่อนเลยนะครับผมนะฮะซึ่งมีข้อมูลจำเป็นเกี่ยวกับตรวจสอบกฎหมายนะครับผมนะฮะผู้มาเยือนอ๋อให้เรากดแท็บใช่ไหมโอ้โหกูก็ไม่รู้เรื่องเลยอะครับน้องๆก็เล่นเกมนี้ครั้งแรกขออภัยด้วยละกันนะครับน้องๆโอเคเปิดข้อมูลขึ้นมาครับเขาบอกว่ามีการตรวจสอบเอกสารนะครับผมนะฮะให้เราตรวจชื่อนามสกุลวันหมดอายุแล้วก็หนังสือเลขเดินทางนะครับผมนะร้อมพร้อมรูปถ่ายด้วยเออโอเคตามนี้แล้วกัน
Otlikto, acnita!
อะไรต่อ
Podeczli rukka eto prosicie arwasniejto szajadziciela na kontrol gondra.
เขาบอกว่า ให้เรานะครับ ลองตรวจค้นดูนะครับอ่าโอเคมาแล้วโอ้ยตัดผมกวนตีนซะด้วยนะครับผมน้องๆสวัสดีครับ
Etio et
ไปไหนครับเนี่ย
Atajcie wariszu komandiru!
szajadu ać akarigdańska, szajadziciele walidny dokumenty.
เอาไม่ต้องพูด เยอะเอาเอกสารมาดู
A Rosko propszania.
เนี่ยพูดอย่างนี้
Prosicie henu
A
เสียเนี่ย
ukazać listo ać was
kultur.
แหม พูดจาไพเราะตาเลือนเฮ้ยมึงหยุดพูดสักแป๊บหนึ่งดีกู
lużny aktu paslużny automatyczny komparatno instrumentu eto kontrolna szajadziciela miano
จะตรวจเอกสารนั่นโหล โอ้โห
et lichoroczny Всем документах.
ทำกูเป็นผู้เล่นใหม่ไปได้อะครับผมนะน้องๆเขาบอกให้ตรวจดูชื่อเลยครับผมนะน้องชื่อเอ่อยีเบียรันนะครับผมนะฮะเออชื่อก็ก็ก็ชัดเจนดีนะครับผมนะก็โอเคแล้วก็รายการการตรวจสอบนะครับอ๋อก็คือจะมีให้เราติ๊กถูกด้วยนะครับว่าชื่อชื่อผิดหรืออะไรผิดนะอ๋อโอเคชื่อถูกหมดเลยแล้วก็หนังสือเดินทางก็ก็ก็ถูกนะครับผมนะก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะก็ดูน่ารักดีหน้าตาก็เดี๋ยวนะมันตรงกับบัตรปะวะ
A wiepier mienitie andinia.
อืม โอเค
Szalazna ili was jego szajad?
ใช้ได้ เดี๋ยวขอตรวจดูสอบดูก่อนนะครับผมนะนะว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าเอ่อตรงนี้ก็เครื่องยนต์ แอล สองพันหก โอ้โหแรงอยู่เหมือนกันนะครับน้องๆโอเคฮะมาต่อมาทางนี้
Proprzeć,
โอเคเฮ้ย
illo astaroj ać siedzenia.
อ่ะโอเคลงไปหน่อยลงไปหน่อยขอตรวจสอบดูหน่อยแล้วกันไม่มีอะไรเลยนะครับผมนะน้องๆโอเคข้างหลังข้างหลังโอเคปลอดภัยดีแล้วกันไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับเข้าประเทศเราได้อย่างปลอดภัยเลยแล้วกันอนุมัติเอ๊ะเป็นไงนี่อนุมัติไปหนึ่งที
Rado tuksaya man,
ขอบคุณลาก่อนนี่
ać to baczysta.
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับโอเคฮะเดี๋ยวเราเบิกรถคันต่อไปเลยแล้วกันอ้าวเบิกไม่ได้อ๋อมันมันยังไม่ไปเฮ้ยมึงอ๋อนึกว่าจะไม่ปิดประตูซะแล้วนะครับนี่เป็นไงโอ้ได้เงินมาเร็วโอ
O własna robota! <laughs> Eto oba randinia.
้ ได้เงินมาใช้เร็วครับตรงๆโคตรเท่เลย
Adli naszego szajadniciela ać kontrolu.
อืมมันอยู่ที่การตัดสินใจของเรานะครับผมนะฮะถ้าเราให้เข้าประเทศเราก็จะได้เงินนั่นเองอู้ยอย่างนี้ก็รวยตายเลยครับน้องๆมาคันต่อไปคันต่อไปครับโอ้รถคันนี้รถเต่าดิจำได้เออสนิทกันนะครับผมน้องๆสวัสดีครับไปไหนครับเนี่ยเดี๋ยวขอดูใบขับขี่หน่อยได้ไหม
Szole. Natryś, akrowrotaj.
นี่มาเอกสารดูซิหน้าตาเหมือนกันหรือเปล่ามีหนวดมีเคราโอเคหน้าตาเหมือนกันชื่อก็รู้สึกว่ามันจะเอ่มจะตรงดีนี่นะแล้วก็หมายเลขเอกสารก็เฮ้ยเดี๋ยวหมายเลขเอกสาร เอ สอง จี เจ็ด เอ สอง จี หนึ่ง นั่นไงเอกสารมึงผิดพลาดนะครับผมนะฮะโอเคนะครับมีการปลอมแปลงเอกสารเกิดขึ้นมึงปลอมไม่เนียนนะครับนั่นเนี่ยเออรู้สึกได้เลยนะครับผมนะฮะถึงความอำมหิตดูหนังตานั่นเสียนะครับผมนะฮะโอเคขออนุญาตเชิญลงจากรถหน่อยละกันนะครับผมนะลงลงลงจากรถไม่ได้เหรอนี่ถ้าไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องขอดูของในข้างหน้า มึงพกยางในรถมาทำไมเดี๋ยวเฮ้ยเครื่องมึงไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยเครื่องยนต์มันอยู่ข้างหลังหรือเปล่าเออนะครับเครื่องยนต์อ๋อรถรุ่นนี้เครื่องยนต์อยู่ข้างหลังอ๋อโอเคเข้าใจได้นะครับแต่ขออนุญาตดูหน่อยละกันลงให้หน่อยลงลงเออแม่ทำตัวนะครับผมนะน่าสงสัยเหลือเกินนะครับอย่ารู้สึกว่าจะมีไฟแฟลชนะครับผมนะขออนุญาตอ๋อ รู้สึกว่ามันไม่มีลายนิ้วมืออะไรนะครับก็รู้สึกว่ามันจะไม่ไม่ไม่ผ่านนะครับผมนะเพราะว่ามีการปลอมแปลงเอ่อเอกสารนะครับขออนุญาตไม่อนุมัติละกันนะฮะเออกลับประเทศไป
Baraż to oszybka!
นี่ที่บอกว่ากำลังทำผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ทำผิดพลาดอะไรมึงปลอมแปลงเอกสารนะเหรอกลับบ้านไปเฮ้ยฝากระโปรงรถหน้ามึงไม่ปิดเลยอ๋อมีการปิดอัตโนมัติกลับประเทศไปกลับประเทศไป ทำตัวไม่น่ารักเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะผ่านไหมเฮ้ยได้เงินมาใช้ตั้งแปดสิบบาทแต่รู้สึกว่ามันมันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่านะครับผมนะรู้สึกว่าทำไมมันไม่ได้ร้อยคะแนนวะเออนะครับได้เงินมาแค่แปดสิบบาทมันตำหลักมันต้องได้ร้อยสี่เอออย่างนี้ก็จนตายอะครับน้องๆ ต่อไปฮะว้าวรถคันนี้รู้สึกว่าจะเป็นการเดี๋ยวนะรถบึงแปลกๆนะครับผมนะฮะมีการเปิดประทุนข้างหลังด้วยเว้ยเออนะฮะสวัสดีครับ
Mego dajnara.
อ่าไปไหนครับคุณลุงขออนุญาตตรวจสอบเอกสาร ก่อนเลยฮะนี่
Propsa rado. Sem budu eto parijatko.
อ่าขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะครับเดี๋ยวนะขออนุญาตดูหน้าตาก่อนนะครับหน้าตาโอเคเหมือนในรูปเลยนะครับแล้วก็ดูชื่อก่อนเลยนะฮะชื่อเออโอเคตามนั้นนะครับโอเคตามนี้เลยฮะโอ้โห อ่ะโอเคไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมได้แต่ขออนุญาตตรวจสอบดูความผิดปกติก่อนเลยละกันนะครับผมนะว่าอ่ามีอะไรแบบแปลกๆปลอมๆบ้างหรือเปล่านะครับผมนะฮะให้ความร่วมมือด้วยนะครับนี่อ่ารู้สึกว่าไม่มีอะไรผิดปกตินะฮะเปิดดูนี่สิไม่มีอะไรนะฮะตรวจสอบดูแล้วไม่มีอะไรผิดปกติเอ่อก็เดี๋ยวขออนุญาตดูหน้ารถนิดนึงนะฮะเปิดฝากระโปรงขึ้นมาอืมมีอะไรหรือเปล่านะฮะมีการซุกซ่อนยาเสพติดอะไรหรือเปล่าไม่มีอะไรนะฮะฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมนะฮะโอเคฮะก็รู้สึกว่าปกติดีเดี๋ยวเราเอ่อเซ็นสัญญาให้ผ่านไปได้นะครับขอบคุณมากครับผมนะฮะที่ให้ความร่วมมืออย่างสูงนะครับผมนะฮะอ่า อนุมัติไปเลยนี่
Choroszego dajna!
อืมแน่นอนขอบคุณมากครับโอ้โหขอให้เดินทางสวัสดิภาพนะครับผมนั้นน้องๆแหมทำงานอย่างนี้ทั้งวันก็ยังไหวเลยนะครับน้องๆแหมง่ายจริงๆเลยกับการเป็นตำรวจของเราในวันนี้รู้สึกว่ามันโอเคที่สุดแล้วนี่เป็นไงไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับผมนะฮะคนต่อไปครับคันต่อมาของเรานะครับผมนะฮะเป็นรถคันสีเขียวรถกระจกลงหน่อยสวัสดีครับเออคุณลุงจะเดี๋ยวนะมันมี
Sole.
sound ดนตรีแปลกๆเว้ยนะฮะขออนุญาตตรวจสอบเอกสารหน่อยครับ
Ilio. Ta.
จำเป็นจริงเหรอจำเป็นสิแม่มีพิรุธแต่เราเดียเออเดี๋ยวนะฮะมันมีหนวดอ๋อฮะ มีการปลอมแปลงเอกสารว่าถ่ายรูปมาไม่ตรงปกว่าเฮ้ยเอาว่ะไม่ต้องดูอย่างอื่นแล้วเจอแล้วข้อหาหนึ่งคือมึงถ่ายรูปมาไม่ตรงปกนี่เอาไปก่อนเลยนะครับผมนะฮะหนังสือเดินทงเดินทางว่ายังไงอ่าฮะหนังสือเดินทางด้วยอืมเป็นยังไงล่ะฮะแล้วก็ชื่อเอ่อก็ได้อยู่นะครับผมนะฮะโอเครู้สึกว่าจะมีสองข้อนะครับผมนะฮะที่ดูแล้วไม่ปกตินะครับเดี๋ยวฮะขออนุญาตตรวจสอบดูภายในเครื่องแป๊บหนึ่งอย่าทำเนียนนะตาแก่ฉันรู้นะคิดอะไรอยู่นะเออออกไปออกไปไม่มีอะไรภายในรถนะครับโอเคข้างในข้างนอกสะดวกสะอาดดีนะครับโอเคเดี๋ยวคอยดูหลังรถหน่อยละกันนะฮะโอเคข้างในรถไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าเราเนี่ยให้คุณผ่านไปไม่ได้นะฮะเพราะว่าคุณเองรู้สึกว่าจะมีการปลอมแปลงเอกสารเข้ามานะครับขออนุญาตไม่อนุมัติละกันนะครับผมนะฮะไม่ผ่านนะครับเอ๊ะ
Parasto, szybka.
เฮ้ยโอ้มีการข่มขู่เฮ้ยกลับขึ้นรถไปเลยตาแก่โง่จะมาปลอมแปลงเอกสารเข้าประเทศเราได้ยังไงเนี่ยนะฮะกลับบ้านไปซะตาแก่เออเฮ้ยมันลืมปิดฝากระโปรงหลังเปล่าวะ
Maliszu,
นี่ได้ไงพักผ่อนกันดีกว่าทุกคน
wasze flujo? A wiepier patrzą na waszego kwapiru ekskluzywnego od
วันนี้ทำงานเหนื่อยเหลือเกินนะฮะ มีอะไรเอกสารว้าวเจ้าหน้าที่โอ้เจ้าหน้าที่ชายแดนถูกจับกุมนะฮะไม่เกี่ยวกับเรานะฮะขออนุญาตพักผ่อนหน่อยละกันนะครับผมนะฮะเพราะว่าวันนี้ทำงานเหนื่อยล้านะครับผมนะฮะขออนุญาตพักผ่อนเลยเอ๊ นะครับผมนะฮะการพักผ่อนของเราเนี่ยจะเป็นการพักผ่อนดวงตานะครับผมนะทำให้เรานั้นมีศักยภาพในการจับผิดศัตรูได้ง่ายขึ้นนะครับผมนะฮะก็ขอพักผ่อนหน่อยละกันนะครับ โอเคเช้าวันต่อมาของเรานะครับผมนะฮะเขาบอกว่าให้เรานะครับผมนะฮะหาคนอายุที่ประมาณราวๆสี่สิบห้านะครับผมนะฮะแล้วก็อีกอันนึงเดียวนะผมนะรู้สึกว่าจะมีป้ายทะเบียนที่ต้องระวังนะครับผมนะฮะถ้ามีชื่อนี้ในป้ายทะเบียนนี้ครับผมนะฮะก็สะกิดบอกพี่หน่อยละกันนะครับผมนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่รถคันแรกกันเลยของเช้าวันนี้นะครับผมนะฮะนี่ก็คือวันที่สองแล้วนะครับผมนะฮะอ่ะผ่านเข้ามาดูซิว่าวันนี้เราจะจับโจรจับไก่ได้กี่คนนะครับผมนะเราจะมีผู้บริสุทธิ์เข้าประเทศเราได้หรือเปล่าโอ้โหรถมึงนึกว่าเศษเหล็กเนี่ยฮะโรมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมนะฮะสำหรับคนแรกของเราสวัสดีครับผมนะวันนี้ไปไหนครับเนี่ยนะครับผมนะขออนุญาตพูดคุยหน่อยแล้วกันเฮ้ยมันบอกให้เราออกจากรถอ๋อออกจากรถหน่อยแล้วทำตัวน่าสงสัยนะครับผมนะฮะแค่รถมึงนี่กูก็น่าสงสัยกูจับ
Kontrabandiciel ilio serpientny znak.
ติดคุกเลยดีไหมเนี่ยขออนุญาตตรวจสอบเอกสารหน่อยแล้ว
To ać fioletka migotk.
Добше радо.
กันนะฮะ
Luskomnie
Всем буде то порядку.
อ่าขอดูเอกสาร
wasz służny migotnik eto a...
หน่อยก็รู้สึกว่าเออชื่อก็ตรงดีนะครับผมนะฮะคือเอกสารพร้อมเพียงเพียบพร้อมกันดีอ่ะโอเคเอกสารไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟฉายส่องหน่อยละกันนะฮะมันมี
A wiepier ać eno sidzienia.
อะไรแปลกๆนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมีรูปงูอ่ะเฮ้ยมีการซุกซ่อนว่ะอ๋อเขาบอกว่าจุดซ่อนของเถื่อนก็จะอยู่ประมาณบริเวณยางหลังคาถังน้ำมันแล้วก็บังโคลนนะครับผมนะแล้วก็กันชนแล้วก็ที่กรองอากาศนะครับผมนะฮะอ๋อมันจะมีการซุกซ่อนเหรอทำตัวไม่น่ารักอีกแล้วนะครับผมนะฮะ
Arbaćnito. My требуем instrumentów ać rabotca.
บอกว่าให้เราไปเอา มีดที่โต๊ะนะฮะอ๋อ
Pochwyć ta ostrak
มีดมีดอยู่นี่มีดอยู่นี่โอเคมีดนี่
Położyjte ostrak,
มีดมีด
a troby rozrywać obiretko sidzienia.
เดี๋ยวขวางทางกูเด็ก อื มอากาศมันยิ่งร้อนอยู่เขาบอกว่าให้เอามีดมาทำไมนะฮะมากระชวกนี่เฮ้ย
Пропшать. Копай та пропшаю.
เฮ้ยเอาฮ่าเรียบร้อยฮะโอ้
Prawlacka.
โหสามมัดเลยเหรอเมิงอย่า
Bywać wiepier kontrabandu.
เดียนอย่าเดียนผมว่าคุณไม่ไม่โอเคแล้วล่ะนะครับกับการที่
Inogda est skryć ilio trudy Ilio posukati etu maskota.
ขนของเข้า
Nietatny gotnika ta jest,
ประเทศของผมแบบ นี้นะอ่าเรียบร้อยฮะมีการซุกซ่อนของเถื่อนนะครับโอ้โหโคเคนสี่มัดมึงกะรวยเลยปะ
a da wy madre obartny i strach. Всем это одна.
เนี่ยยังว่าต้อง
Mendinitsa, kontra...
มีอีกมันต้องมีอีก
Wasza politka równiszko, madre etu potryczki a spasta kontroli.
หมดหรือยัง เดี๋ยวนะฮะขอส่องดูก่อนแป๊บนึง ไม่มี
Ali wy madre arestnąć eto bydlok.
หมดหรือยังหมดหรือยังไม่รอดยังไงก็ไม่รอดไม่รอดไม่ต้องมาทำหน้าเห็นใจแบบนี้ไปเข้าคุกไปมึงอ่ะเขาบอกว่าห้องขังนะครับผมนะอาชญากรที่มีการฝากขังที่นี่นะครับผมนะต้องคุมตัวไว้ที่นี่นะครับผมนะจำนวนสูงสุดประมาณสามคนนะครับผมนะแล้วก็เพื่อป้องกันการหลบหนีทั้งหมดเลยเนี่ยโอเคฮะก็ฝากขังไว้ก่อนละกันวาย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 ไม่ผ่านวายวายวายแหม่ไม่เนียนนะทำตัวอย่างนี้ไม่ชอบเลยนะครับผมนะครับแล้วก็
Вашу раюнара.
Możeść prechować kontrabandu, instrumentów, naruczniki,
ยังไงต่อเขาบอกว่าให้เอาของมาฝากไว้ที่นี่ใช่ไหมอ๋อ
ać otrawku pradomiatu.
แล้วก็ให้เอาอ๋อโอเคโอเค โอเคฝากไว้ก่อนโคเคนนะครับประมาณนี้แล้วก็ปิดประตูไว้เอ
Beretno aro padriciel. A wiepier wygawryć z oficerem Maksim eto on sobie
อ อ่ะทำหน้าที่ ต่อเดี๋ยวให้ตาลุงคนนี้นะครับผมนะฮะเป็นการเคลียร์อุปกรณ์ให้กับเรานะครับผมนะฮะลุง
Was idu?
เคลียร์อุปกรณ์หน่อยเร็วเก็บกวาดให้หน่อยโอเค
Aros.
instrument ostrachu, rezerwatu obtriny ilio piękki materiału.
ผ่านพ้นไปได้ดีนะครับผมนะได้เงินมาหนึ่งร้อยบาทเลยนะฮะเฮ้ยมันมี อะไรวะ
Temputka madre złamać
มีอุปกรณ์มาใหม่เหรอ ว้าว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 มีชาวแรงด้วยฮะว่างานนี้มีสนุกแล้วฮะมารถคันต่อไปนิสัยดีๆก็จะเอาไว้อยู่หรอกแต่ว่านิสัยไม่ดีก็ต้องจับติดคุกให้หมดนะครับผมนะทำตัวไม่น่ารักเลยนะฮะเออคนนี้แม่งมีหนวดว่ะสวัสดีครับไปไหนครับผมไม่กลัวคุณหรอกเปิดประตูลงมาก่อนเออลงรถเลยลงรถเลยทรงผมก็ไม่ผ่านแล้วเองอ่ะเออจบอะไรมาวะการแต่งตัวแม่งโคตรสะทุนถอยเลยเออจับกุมเลยดีป่ะไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้นะเราต้องทำตามแบบหน้าที่นะครับผมนะน้องๆโอเคเดี๋ยวขออนุญาตดูใบขับขี่นิดนึงฮะโอ้โหตำรวจถือมีดนิสัยไม่ดีเลยชื่ออะไรโอเคอ่าฮะชื่อมึงผิดแล้วหนึ่งนะครับผมนะฮะมึงเข้าประเทศกูไม่ได้แล้วนะฮะปิดไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็เรื่องของใบ
Atmatu.
หนังสือเดินทางอ๋อมีหนังสือเดินทางด้วยแล้วก็วันที่นะครับผมว่าวันหมดอายุก็อืมตรงกันเปล่าใช้ได้ถึงวันที่เจ็ดสิงหาคมโอเคตามนี้นะผมนะฮะรู้สึกว่ามึงไม่ได้ผ่านเข้าประเทศกูแล้วหนึ่งนะครับผมนะก็ขออนุญาตตรวจสอบหน่อยละกันนะครับผมน้องๆเปิดประตูดูมีอะไรหรือเปล่าห้องเครื่องไม่มีอะไรเปิดมาโอเคผ่านผ่านว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆว่ะเดี๋ยวนะฮะขอส่องดูก่อนแต่ว่าชื่อแบบไม่ถูกต้องนะฮะทำไมมันแปลกๆวะ ทำไมมันมีขึ้นให้จับวะไม่โอเคอ่ะเดี๋ยวนะคือถ้าเราส่งกลับมันจะได้ปะวะไม่แน่ใจอ่ะว่ามันมีอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่านะตรวจหาไม่เจอว่ะเอาให้มันแบบออกประเทศไปดีกว่ามั้งไม่ต้องให้มันเข้าดีกว่ามั้งเอางี้เดี๋ยวเราขออนุญาตตรวจสอบให้มันไม่ผ่านแล้วกันไม่อนุมัติเข้าประเทศนะครับเพราะว่าชื่อไม่ตรงกันนะครับผมแล้วก็ไปโชคดีบ๊ายบายหนุ่มหน้าตาก็ไม่รับแขกอยู่แล้วนะครับผมนะกลับประเทศไปเดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันจะผ่านได้ร้อยคะแนนหรือเปล่าครับ
Nie.
ยิสเค ได้อยู่แปดสิบบาทโอเคสวัสดีครับไปไหนครับเนี่ยเดี๋ยวคุณลุงช่วยลงจากรถหน่อยละกันเอออากาศมันร้อนไงเอออยู่ในรถอากาศมันร้อนไงลงมาคุยกันดีกว่าจิบน้ำชาเย็นๆนะครับ
Obara tobar.
เดี๋ยวนะฮะ
Iliunieta burdu menosidzienia!
เออเออเฮ้ยสั่งเจ้าหน้าที่เหรอโบกเลย
Iliot sabik saraszta?
ไม่ได้เลยนี่ลุงคนนี้ใจร้อนเหรอเราอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูหน้าตาก่อนเป็นยังไงวะหน้าตาชื่อก็ตรงเป๊ะเป๊ะโอเคไม่มีอะไรเดี๋ยวขออนุญาตตรวจค้นหน่อยละกันนะลุงแม่แค่เข้าไปนั่งบนเบาะก็ไม่ได้ไม่มีอะไรน่าสงสัยว่ะเออลุงเขาทำมาเนียนจริงนะก็ถือว่าหยุดหยวนกันไปอนุมัติไป เป็นคนดีนะลุงเสาไฟฟ้าโค้งหน้านะรอเราอยู่จะผ่านปะวะ เฮ้ยกูบอกแล้วตาไวเฉียบคมนะครับน้องๆเฮ้ยเกือบไปแล้วมึงมาตรวจสอบไม่เจอแต่ระแวงไปหมดเลยรวดดิเออนะครับรถคันนี้มันแปลกๆเว้ยเฮ้ยมันเปิดประทุนมาอีกแล้วเดี๋ยวตรวจค้นก่อนเลยแล้วกันสวัสดีครับลุงไปไหนฮะสวัสดีครับลงรถหน่อยฮะพอดีอากาศข้างนอกมันเย็นฮะลงมาจิบชากันดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตดูเอกสารก่อนละกันนะครับชื่อรามิวนะฮะโอเคชื่อตรงอะไรตรงนะครับผมนะฮะเหตุผลที่เข้าเมืองก็คือมาทำงานโอเคไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวขออนุญาตตรวจสอบก่อนนะลุงนะเปิดแฝงแฟลชก่อนเออมันต้องดูมันต้องมีแล้วล่ะหน้าตาแบบนี้นะฮะไม่เห็นมีอะไรเลยวะมันดูแล้วมันไม่ตรวจสอบเจออะไรเลยอ่ะมันไม่มีอะไรเลยอ่ะลุงงงอะเดว่าทำไมตรวจสอบบ่อยเหลือเกินขอโทษทีผมเป็นตำรวจใหม่พอดีผมต้องใช้เวลาในการตรวจสอบนะเออโอเคไม่มีอะไรมากมายคืนเอกสารแล้วกันอนุมัติแล้วกันครับดูแล้วมันตรวจสอบมันไม่มีอะไรลุงโอเคโอเคขับรถดีๆแล้วลุงโอเคคนสุดท้ายแล้วยังเออคนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมจะได้พักผ่อนแล้วนะลุงนะขับรถดีๆโชคดีครับโอเคโชคดีลุงบ๊ายบาย
Ataj. A? Saja.
เชี่ย เอ้าไอ้เหี้ยกู
Utrošnej komisar Turaj je naže vodanje.
กูปล่อยโจรเข้า ประเทศไอ้เหี้ย แล้วกูตรวจสอบดูแล้วมันไม่มีอะไรเว้ยแล้วเอ้าโอ้โหตายห่าแล้วมึงเงินกูหายไปสองร้อยโอ้โหทำงานผิดพลาดคันโอ้โหกูโดนไล่ออกปะเนี่ยชิบหายแล้วฮะโอเคนอนนอนดีกว่านอนเลยฮะโอเคยอดเงินในวันนี้ผมนะฮะก็ได้มาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมนะฮะโอ้โหจากเงินที่จะต้องได้แม่งกลับกลายว่าเป็นต้องเสียโอ้โห กูปล่อยโจรเข้าประเทศด้วยหนึ่งคนฮัลโหลแม่กูตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกกูก็ว่ามันมันแปลกๆนะครับผมนะแต่สุดท้ายเอ้ากูตรวจสอบไม่เจอแต่สุดท้ายกูกูปล่อยโจรเข้าประเทศเฉยโอ้โหโคตรช้ำใจเลยผู้ชมฮะโอเคผมและเรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อนั้นนะผมนะฮะติดตามใน อี พี หน้าละกันนะครับผมนะฮะสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะกับการเป็นตำรวจแบบเกรียนๆของพี่แบบนี้นะครับผมนะฮะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมนะฮะราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับผมนะฮะบ๊ายบายบุยบุยจุกกุยพบกันนะ
So you're still thinking.